คนใช้ผู้น่าสงสาร สวัสดีครับ พบกับช่องเรื่องเล่าหลอนเก่าแก่ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่า บทประพันธ์เรื่องแต่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง จะจริงไม่จริงโปรดใช้วิจารณญาณ เรื่องมีอยู่ว่า มีสาวใช้คนหนึ่ง มีความสวยสดงดงาม มีความแจ่มใส ร่าเริง ปกติเธอเป็นคนชอบสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนๆ เป็นคนที่สุขสนุกสนาน ร่าเริงแจ่มใส เธอเป็นคนใช้ครับ คนใช้บ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง เศรษฐีผู้นี้เป็นเศรษฐีผู้ที่มั่งมี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่ว่าจิตใจโหดร้าย โหดเหี้ยมอำมหิต แต่แปลกนะ ให้เงินหญิงสาวผู้นี้เป็นจำนวนมาก เงินเดือนถ้าเปรียบเป็นสมัยนี้ก็เปรียบคง50,000 70,000นะครับ แต่เปรียบในสมัยนั้นเป็นเรื่องใหญ่มาก สิ่งที่หญิงสาวได้มา คือทรัพย์สินเงินทองได้เงินเดือนนั่นเองนะครับ ที่บุคคลท่านอื่นนะครับ แตกต่างกับเธอเป็นอย่างมาก เธอจะฟู่ฟ้า โดดเด่นร่ำรวย แต่ว่าสิ่งที่เธอได้มานั้น แน่นอนครับ การที่ท่านได้เงินกับผู้คนใดง่ายๆ เป็นไปไม่ได้ครับ ว่าเงินนั้นจะไม่ร้อนนะครับ เศรษฐีผู้นี้เป็นผู้ที่ค้าขายเกี่ยวกับสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ เป็นวัตถุโบราณนะครับ ไม่ว่าจะไปขุด ไม่ว่าจะไปนะครับ เก็บหรือปล้นเข้ามานะครับ ไปขุดสุสานอย่างนี้ก็ได้นะครับ เศรษฐีผู้นี้ขุดขึ้นมาใช้นะครับผม ท่านชอบหญิงสาวผู้นี้ เพราะว่าหญิงสาวผู้นี้มีหน้าตาโดดเด่น และยิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริง เวลาคุยกับเจ้านาย คุยกับท่านเศรษฐี ก็คุยด้วยความสุภาพ อ่อนโยน และละมุนละม่อม เศรษฐีถูกใจเป็นอย่างมาก จึงให้เงินเดือน เดือนตีไปก็ 70,000 นะครับ เยอะเป็นอย่างมากสำหรับหญิงสาว หญิงสาวจึงมีความสุขแต่งตัวเหมือนกับเป็นคนที่มีลักษณะเป็นไฮโซ มีเงินทองเยอะแยะมากมายนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ถือกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำนั้นล้วนแล้วแต่มีนะครับนัยยะของเธอด้วยนะครับ บ่งบอกถึงลักษณะภาวะจิตใจของเธอด้วยนะครับ ภาวะจิตใจของเธอร่าเริงแจ่มใส แต่มีอยู่วันหนึ่ง เธอไปทำงาน เธอได้เห็นนะครับ เศรษฐีกำลังขุดหลุมอยู่ ขุดหลุมอะไร ขุดหลุมอยู่หลังบ้าน ฝังศพ ฝังศพคนงานคนรับใช้คนหนึ่ง ที่เป็นชาย ชายผู้นี้เป็นผู้ที่หลอกลวงต้มตุ๋น นะครับได้หลอกเงินเศรษฐีไว้นะครับแต่เศรษฐีคนนี้ โหดเหี้ยมอำมหิตใจร้าย นะครับประหารชายผู้นั้นทันทีนะครับโดยการที่จับฝังทั้งเป็น นะครับผมจริงๆแล้ว ผู้ชายคนนี้ถูกยิงที่ขานะครับดิ้นทุรนทุรายแต่ว่าหมดสติไปแล้ว เศรษฐีจึงจับผู้ชายคนนี้ฝังแต่ภาพเหตุการณ์นั้น เห็นโดย สาวใช้คนนั้นนั่นเอง นะครับเศรษฐีหันมาตกใจ เธอเข้ามาทำอะไร ในเขตหวงห้ามของข้า นะครับบ้านเศรษฐีมีเขตหวงห้าม ที่บุคคลท่านอื่นห้ามเข้าไป แต่ด้วยความร่าเริงแจ่มใสของหญิงสาวผู้นี้จึงเดินเข้าไปในเขต ไม่มีเจตนาอยากจะรู้อยากจะเห็นได้ทั้งสิ้น เพียงแค่มีความสุขใส สุขสันต์หรรษามีความสุขเดินทั่วบ้าน นะครับเศรษฐีจึงตัดสินใจถามเธอว่า เธอเห็นอย่างนี้แล้วเธอรู้สึกอย่างไร นะครับเศรษฐีซ่อนปืนไว้ข้างหลัง รอที่จะประหารหญิงสาวคนนี้แล้วจับเธอไปคู่กับหลุมนั้นเลย นะครับหญิงสาวตอบกลับมาด้วยความสุขสันต์หรรษาเห็นภาพเหล่านั้น ด้วยความที่เห็นแล้วก็เฉยมาก เพราะใจเธอมีแต่ความสุขเธอไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น เธอจึงปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อไหมครับ เห็นคนฆ่าตัวตาย เห็นคนจับคนไปฆ่า เธอจับเฉยนะครับเพราะว่าด้วยความที่จิตใจบริสุทธิ์ของเธอ นะครับแต่ยังไงนะครับเธอก็มีความกลัวอยู่ลึกๆภายในใจ นะครับแต่ไม่ผิดเลยครับ ท่านเศรษฐี รู้สึกสัมผัสพิเศษ รู้สึกว่าเธอมีความกลัวลึกๆในใจก็จึงมีความกังวล นะครับมีความกังวลว่าหญิงสาวผู้นี้จะไปเล่าหรือไปแจ้งความ มันจะเกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้น ท่านเศรษฐี ยังมีความเมตตาเธออยู่ จึงขังเธอไว้อยู่ในบ้าน ต่อแต่นี้ไปเธอต้องอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปไหน เธอต้องอยู่บ้านหลังนี้ หญิงสาวจึงอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ ไม่ได้ออกไปไหน ครับโดนกักขังเอาไว้นะครับ ใช้เวลายาวนานถึง10 ปี หญิงสาวไม่ได้ออกไปไหน นะครับแต่ว่าเธอมีความสุขร่าเริงอยู่ในบ้าน นะครับมีสิ่งของจับจ่ายเยอะแยะมากมายนะครับเศรษฐีซื้อนำมาให้ แต่มันก็เหมือนถูกกักขังในกรงทอง วันหนึ่งท่านเศรษฐีก็นำศพมาอีกหนึ่งศพนะครับแต่จริงๆแล้วจะเรียกศพไม่ได้ครับเพราะว่าสิ่งนั้นยังไม่เสียชีวิต เพราะว่าสิ่งนั้นนะครับผมถูกละเมิดโดนยิงที่ขาเช่นเดิมนะครับ โดนยิงที่ขาเช่นเดิมนะครับเศรษฐีก็จับนะครับผู้นั้นมาฝังที่เดิมนะครับหญิงสาวเห็นภาพอย่างนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้า นะครับ จนจิตของตัวเอง วิปลาสกลายเป็นบ้านั่นเอง นะครับเห็นเข้าเรื่อยๆด้วยความที่เป็นคนที่สนุกสนานก็จริงแต่เห็นสิ่งนั้นเป็นเรื่องปกติ นะครับเธอจึงนั่งหัวเราะกับสิ่งเหล่านั้น นะครับเป็นบ้าในที่นี้คือนั่งยินดี นะครับกับสิ่งเหล่านั้นนะครับทอเศรษฐีจับมาผู้คนผู้ใหม่เข้ามาเธอนั่งตบมือดีใจเย่ท่านเศรษฐีสนุกเหลือเกิน สิ่งต่างๆที่ท่านเศรษฐีทำ ข้าพเจ้าชอบเพราะว่าเธอเหงาอยู่ในบ้านแต่ว่าเศรษฐีจับผู้คนเข้ามาทีไรเธอก็มีความสนุกสนาน นะครับยินดีนะครับจึงขอร่วมกับเศรษฐีด้วยนะครับร่วมประหารผู้คนนะครับเห็นผู้คนกรีดร้องกลัว นะครับผมเธอสะใจในสิ่งที่เศรษฐีทำ นะครับ ทำไปทำมาบอกได้เลยครับ เธอเกิดความเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย นะครับเศรษฐีผู้นั้นก็ไม่ให้เธอออกไปเพราะว่ากลัวขนาดอยู่มาเป็น10 ปีแล้วเธอโดนกักขังมา10 ปีแล้ว เศรษฐีก็ไม่ยอมปล่อยออกไป วันหนึ่งเธอจึงคิดว่า สิ่งเรื่องเหล่านี้ที่เศรษฐีทำมันเป็นเรื่องสนุก จึงอยากให้เศรษฐี ลงไปนอนในนั้นบ้าง แล้วเธอจะลงไปนอนตามด้วย นะครับแผนของเธอจึงเกิดการวางแผนนะครับวันหนึ่งเศรษฐีได้จับผู้คนเข้ามาอีกนะครับขุดหลุมเหมือนเดิมนะครับฝังแต่เธอได้ผลักเศรษฐีลงไป นะครับเธอได้สร้างภูเขาทรายขึ้นมาเพื่อจะได้หล่นทับลงมานะครับ นับอิฐมากั้นเอาไว้ เธอจึงกระโดดลงไป นอนคู่กับเศรษฐีแล้วนั่งหัวเราะออกมา ฮิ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 ฮ่าฮ่า ข้าพเจ้าสนุกสนานกับสิ่งนี้เหมือนเกินนะครับได้นำมือกระชากอิฐออกมา เพื่อให้หินทรายนั้น ทั้งกองหล่นลงมาทับตัวเธอ ปิดทั้งหมด นะครับ ชีวิตของเธอได้จบสิ้นลงพร้อมกับเศรษฐีด้วยความสนุกสนาน เศรษฐีได้ซ่อนเฟอร์รารี่นะครับผมลัมโบกินี่รถยนต์ต่างๆไว้เยอะแยะ นะครับขุดหลุมฝังดินเอาไว้ นะครับตำรวจก็ได้ ขุดขึ้นมาเจอ นะครับเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเพราะว่าเป็นเรื่องที่เขียนลงไว้ในกระดาษ นะครับท่านว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับคอมเมนต์มาบอกกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ